สวัสดีครับพี่น้อง ครับ นี่เดินทางเข้ากรุงเทพครับ นะครับ อาจจะรถก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ไปได้เรื่อยๆ ครับ แต่ก็บ่ได้หยุดนิ่งครับ ไปได้เรื่อยๆ ครับ ลงจาก M6 มาก็สู่ถนนพหลโยธินนะครับ ผมใช้ทางคู่ขนานนะครับ ข้างในก็อาจจะมีรถหลายอยู่ครับ เห็นบ่พี่น้อง รถเต็มอยู่ ข้างนอกก็อาศัยคู่ขนานเอา ก็พอได้เหยียบไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ผู้ใดกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่น้องเด้อ ฮอดจุดหมายปลายทางนะครับ ทำงานสู้งานต่อไปเฮานะครับ สำหรับเขยลาวกะมื้ออื่นกะเฮ็ดงานเลยนะครับ กลับมากะพักผ่อนจักคืนหนึ่งกะเฮ็ดงานต่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขยลาวอยู่ช่วงหนองแคนะครับ ของหนองแคสระบุรีนะครับ เข้ามาพหลโยธินนะครับ สิมุ่งหน้าไปสมุทรสาครแล้วพี่น้อง ถ้าไผเข้ามาเบิ่งก็แชทถามกันได้นะครับ พูดคุยกันนะครับ เวลาก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ ขอบคุณ 1 ล้านดวงตานะครับ กลับบ้านไปเนาะนะครับ กลับกรุงเทพฯ ไปเนาะนะครับ ที่เข้ามานะครับ เข้ามากะสู้งานต่อไปเนาะ เขยลาวก็เข้ามา มากับมื้อนี้ก็เดินทางกลับนะครับ สู่สมุทรสาครนะครับ มื้ออื่นก็เปิดงานแล้วพี่น้อง ถนนก็มื้อนี้ก็ไปได้เรื่อยๆ ครับ บรรยากาศก็พอขับอยู่ ก็บ่ถือว่ารถติดนะครับ อันนี้ก็ นี่อยู่ช่วงระหว่างหินกองนะครับ สระบุรีหินกองนะครับ ลองเข้าในเบิ่งพี่น้อง เมื่อกี้ออกคู่ขนานก็พอได้ขับอยู่ พอได้เหยียบอยู่ แต่ว่าเข้ามาช่วงเลนกลางนี่เป็นจั่งใดนะครับ เข้าพหลโยธินสายหลักเฮานี่ ก็รถไปได้เรื่อยๆ ครับ ผู้ใดกลับมาฮอดก็คือสิได้พักผ่อนแล้วเนาะ แล้วก็คือสิได้สู้งานต่อไปล่ะ ผู้ใดเปิดงานแล้วก็ได้เมื่อวานนี่นะครับ ส่วนเขยลาวก็มื้ออื่นพุ้นละเปิดงานนะครับ ไปสู้งานต่อไปเฮานะครับ หลังจากพักผ่อนไปเยี่ยมญาติ เยี่ยมพี่น้องเฮาแล้วนะครับ ก็กลับมาสู้งานต่อนะครับ เข้ามาเมืองกรุงนี่ละ ผู้ใดจั่งใดก็บอกกันแหน่เด้อพี่น้อง ทางใดพอไปได้ลัดได้ ทางใดรถติดบ่ติดนะครับ แจ้งข่าวกันแหน่ จั่งใดบ่น้อ ม่วนบ่น้อ เล่นสงกรานต์บ้านเฮา กลับบ้านไปนะครับ ม่วนบ่ เขยลาวก็บ่ปานใดครับ เมื่อยหลายกว่าขับรถ เมื่อยขับรถก็อ่อนแอแลไปสองมื้อแล้วพี่น้อง รถติดคักติดแน่นะครับ ขากลับมาก็ เอ้า สู้ต่อ ไคแน่ก็บ่ได้ติดพอปานใดนะครับ มาช่วงนี้สิหนาๆ จักหน่อยนะครับ รถ กลับบ้านเฮาไปหาข้าวหาน้ำมากินเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าไปเอาหาข้าวเอาน้ำมากิน ไปสู้งานต่อกรุงเทพฯเฮานะครับ ไปอยู่บ้าน อยู่ตัว ไปอยู่บ้านก็อิจฉาไปนะครับ <laughs> เฮานี่แหละอิจฉาคนอยู่บ้านนะครับ ส่วนผู้ใดอยู่เฮ็ดงานกรุงเทพฯก็สู้งานต่อไปนะครับพี่น้อง อ้าย <coughs> รถติดหนาตาพอสมควรครับ เดี๋ยวออกคู่ขนานดีกว่าพี่น้อง อาจจะบ่ได้เห็นแชทปานใดนะครับ ขับรถแน่นะครับ แชทมาก็ได้นะครับ ถ้าผมอ่านทันผมก็สิตอบเด้อพี่น้องเด้อ พอได้คุยกันในเวลาเดินทางครับ ออกมาคู่ขนานนี่ก็ยังได้ขับ ได้เหยียบแหน่จักหน่อยนะครับ อยู่ข้างในเมื่อกี้รถหลาย ออกคู่ขนานนี่แหละ ทางบ่ดีแน่ก็เฮาก็เข้าไปพอได้ไปได้เรื่อยๆ ขอบคุณ 1 ล้านดวงตานะครับ เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาคุยกันเนาะ กลับบ้านกลับซองแล้วหรือยัง กลับเมืองานโรงงาน เฮ็ดงานโรงงานกันหรือยังนะครับ พากันเฮ็ดงานกันหรือยัง ทางเขยลาวก็ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่นี่ ขับรถนี่แหละ พักผ่อนมื้อแลงก็สิสู้งานต่อไปนะครับ ขอบคุณ 5 ล้านดวงตานะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ไปไสน้อติ อ๋อ กลับบ้านครับ กลับบ้าน กลับไปเฮ็ดงานอยู่สมุทรสาครพุ้นละ หลังจากพักผ่อนมาสงกรานต์เนาะ กลับบ้านก็ถือว่าบ้านเฮาละเนาะ กลับบ้านกลับซองเฮา วันเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานพุ้นละพี่น้องนะครับ รถก็สีติดๆ แหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าพอไปได้อยู่ ก็บ่ได้หนักพอปานใด ขอบคุณ 3 ล้านดวงตาครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คุยกันไปนะครับ เขยลาวก็ถ้าอ่านได้อ่านทัน เขยลาวก็สิอ่านนะครับเด้อ ถ้าอ่านบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนำ เพราะว่าขับรถไปนำนะครับ คุยไปนำนะครับ ถ่ายทอดสดบรรยากาศการกลับบ้านของพี่น้องเฮาเนาะนะครับ นี่ก็อยู่ช่วงสิเข้าวังน้อยแล้วครับพี่น้อง รถก็มีหนาพอสมควรนะครับ สายพหลโยธินนะครับ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพฯ จะเขยลาวใช้ถนนคู่ขนานเนาะนะครับ บ่ได้เหยียบ บ่ได้แล่นอยู่ เพราะบ่ได้ปวดขานะครับ แต่เข้าข้างในเนี่ยก็ดี โอ้ คราวเดียวก็เหยียบคลัตช์ คราวเดียวก็เหยียบคลัตช์ ขาจังหมดแล้วพี่น้อง เก็บบรรยากาศถนนพหลโยธินนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สายเมือบ้าน สายสิกลับกรุงเทพฯเฮานี่แหละ จากกลับบ้านมาก็กำลังมาก็มีนะครับ ก็ถึงฮอดบ้านฮอดซองแล้วก็มีนะครับ ฮอดบ้านฮอดซองก็ อ้าว พักผ่อนไป ผู้ใดเฮ็ดงานไปก็สู้ต่อไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณ 2 ล้านดวงตานะครับ ที่เข้ามาเบิ่งและกดให้กำลังใจเขยลาวนะครับ กดไลค์กดแชร์เนี่ยนะพี่น้องเด้อ หน่อยๆ เพื่อให้เป็นกำลังใจของเขยลาวนะครับ สู้ทำคลิปต่อไปครับ คลิปก็บ่ค่อยได้ออกพอปานใดนะครับ บ่ค่อยมีพอปานใดนะครับ แต่ก็อยากมักเฮ็ดไป ให้พี่น้องถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปนะครับ มีบ้างนะครับ ก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่น่ะ พอกระเทือนเฮ็ดก็เลย ขอบคุณ 2 ล้านดวงตานะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเขยลาวนะครับ ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณจากใจพี่น้องนะครับ นี่ละ เบิ่งไปนะครับ ถนนพหลโยธินมุ่งหน้าสู่กรุงเทพฯนะครับ รถก็หนาพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็วิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ 50 60 ได้อยู่เนาะ ก็บ่ถือว่าติดนะครับ ก็ไปได้นะครับ แต่ว่าหนาพอสมควรนะครับ แต่ก็เหยียบได้ไปได้เรื่อยๆนะครับ บางคนเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วก็สู้ต่อไปนะพี่น้องเนาะ สู้ไปนะครับ เขยลาวก็สู้คือกันล่ะนะครับ ไปก็สิไปสู้งานต่อล่ะ <laughs> ต่างคนต่างสู้เนาะ ต่างคนต่างดิ้นรนนะครับ หาเงินหาทองนะครับ นะ กลับไปเติมพลังใจมาแล้วก็เอามาสู้ต่อบัดนี้ หลังจากเติมพลังใจเฮามาแล้วนะครับ ไปหาลูกหาเต้า หาพ่อหาแม่นะครับ กราบพ่อกราบแม่นะครับ นะ ไปหาคุณครูบาอาจารย์เฮาอยู่ทางบ้านมาแล้วก็เติมพลังสู้ต่อไปนะครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้ไปเนาะ เมือบ้านนะครับ ปีละครั้งนะครับ สำหรับคนเฮ็ดงานเฮ็ดการจั่งพวกเฮานะครับเนาะ ก็ปีละเทื่อ เมือบ้านเมือซองนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ไป ไป ไปนำกันพี่น้อง ไปนำกัน <laughs> เบิ่งพุ้นน่ะ รถก็เหยียบได้เรื่อยๆ ครับ ก็บ่ถือว่าติด เขยลาวก็ไปนี่ฮอดวังน้อยก็สิเลี้ยวซ้ายไปวงแหวนทางตะวันตกพุ้นนะครับ มุ่งหน้าสมุทรสาครพุ้นนะครับ นะ เข้าสู่สมุทรสาครพุ้นนะนะครับ ผู้ใดมุ่งหน้าสู่กรุงเทพฯ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ การใช้รถใช้ถนนก็ระวังกันแน่เด้อนะครับ ทางเขยลาวก็ไปเรื่อยๆ นะครับ เมื่อยก็พักนะครับ เมื่อยก็ผ่อนนะครับ เมียกับลูกก็นอนแอแลแล้วนะครับ ลุกหาลูกแน่เฮ้ย สาวก็ตื่นแล้วพี่น้อง สาวก็ตื่นแล้วนะครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่เข้ามาชมก็ผมสิแจ้งข่าวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็กำลังมุ่งหน้าสู่วังน้อยนะครับ อยู่ถนนพหลโยธินนะครับ หลังจากเฮาสู้งานสู้การแล้วนะครับ หลังจากเฮาเฮ็ดงานสู้การแล้วไปพักผ่อนอยู่บ้านแล้วนะครับ ก็กลับมาสู้งานสู้การต่อนะครับ หาเงินหาทองเฮาต่อนะครับ ไปเติมแต่ง เติมพลังใจเฮาแล้ว กำลังใจเฮาแล้วนะครับ มาสู้ต่อใน วิถีเฮานี่แหละนะครับ วิธีหาเงินเฮานี่แหละ ถ้าบ่มาก็บ่มีเงินใช้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็มาสู้ต่อ สู่เมืองหลวง เข้ามุ่งหน้าสู่เมืองหลวงต่อไปนะครับ อันนี้ก็การจราจรนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆ ครับ สำหรับถนนพหลโยธินนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณวังน้อยครับพี่น้อง มุ่งหน้าสู่กรุงเทพฯ เฮาพุ้นล่ะนะครับ ส่วนเขยลาวก็มุ่งหน้าสู่สมุทรสาครครับ ไปนี่ก็เลี้ยวเข้าวงแหวนทางตะวันตกนั่นล่ะครับ มุ่งหน้าสู่สมุทรสาครเฮาพุ้นนะครับ บางปะอินพุ้นละ บางปะอิน ทางบางบัวทองพุ้นล่ะครับ ไปพุ้นละ เซ็นทรัลเวสเกตไปพุ้น ทะลุบางแคนะครับ บางบอนพุ้นละ บอนมุ่งหน้าไปก็ได้นะครับ นี่มุ่งหน้าสู่วังน้อยครับ ก็อีก นี่แหละช่วงวังน้อยนะครับ สิฮอดยามใดล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ เบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆ ครับ คุยกันยาวๆ เฮา เขยลาวก็ขับรถอยู่กับ อาจจะ ถ้ามีแชทมาอาจจะตอบบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเบิ่งทางอยู่ ตาก็เบิ่งทางนะครับ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ครับ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพฯ เฮาพุ้นล่ะ ผู้ใดเข้า ผู้ใดมาอยู่ใกล้นะครับ แถวอยุธยา แถววังน้อยก็อาจฮอดแล้วนะครับ นี่เขยลาวมาส่งฮอดวังน้อยแล้วครับ อยุธยาแล้วนะครับ แล้วผู้ใดสิตามไปสมุทรสาครก็ตามมาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกัน ไปนำกันยาวๆ ครับ นี่ถนนพหลโยธินนะครับ ก็เขยลาวก็มาแต่ถนน M6 ล่ะนะครับ ถนนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้การอยู่ เดี๋ยวรถพยาบาลมาแป๊บนึง ออกบ่ได้ ออกบ่ได้ เดี๋ยวครับ ออกบ่ได้ ออกให้ครับ รถก็หนาพอสมควรพี่น้อง บ่ บ่ ฮอดวังน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ตลาดวังน้อย ป้ายบักใหญ่บักเขือเขียวเขืออยู่พี่น้อง รถเริ่มแน่น เริ่มหนาแล้ว ขอบคุณ 3 ล้านไลค์ครับ กับอีกสองดวงตานะครับ 2 ล้านดวงตานะครับ